สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็เห็นหลายคนนะคะ หลายๆคนเขาบ่นกันมาว่า ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเก่งอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ วันนี้มีเทคนิคหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่ใช้กับตัวเองตลอดก็คือ การอยู่กับตัวเองบ่อยๆนะคะ เราอยู่กับตัวเองบ่อยๆ เราจะรู้ว่าเราเนี่ยชอบอะไร เพราะว่าลองกลับมาถามใจตัวเองว่าเราเนี่ยชอบอะไรนะคะทำอะไรแล้วมีความสุขสิ่งนั้นนะคะ คือสิ่งที่ใจเราเนี่ยต้องการ สิ่งที่เราถนัดนะคะ ฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าตัวเองเก่งอะไรชอบอะไรต้องให้เวลากับตัวเองและถามใจตัวเองบ่อยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเลิกยุ่งเรื่องของคนอื่นนะคะ เลิกสนใจคนอื่นเขาบ้าง หันมาสนใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ดูแลเราก่อน แล้วจิตใจของเราจะดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นใครที่ยังหาตัวเองไม่เจอ ใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร เก่งอะไรนะคะ อยากจะให้ลองให้เวลากับตัวเองสิ นั่งกับตัวเองลองคุยกับตัวเองบ้างนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเราเนี่ยชอบอะไร เก่งอะไร เราจะเจอตัวตนของเราเมื่อเราให้เวลากับตัวเอง ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอตัวตนของตัวเองนะคะ เจอสิ่งที่ตัวเองถนัด เจอสิ่งที่ตัวเองชอบ และมีความสุขกับสิ่งนั้นเร็วๆ เราจะได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ที่เรามีนะคะ ให้กับสังคม ให้กับโลก วันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ